อยากเปิดเดี๋ยว
มา เปิดการ์ดตำนานนะครับผมจะไม่ลีลาอะไรทั้งนั้นนะฮะเพราะว่าใน YouTube นี่ด่ากูจังเลยเฮียมึงมีคีย์บอร์ดให้พิมพ์ด่ากูอย่างเดียวมั้งไอ้สักกะชั่ว
ใช่เหรอ
ไอ้เฮียมันบอกว่าแหมก็เปิดการ์ดใบเดียว9 นาทีอีกแล้วนะมึงเนี่ยไอ้สัตว์ โอ้โหด่ากูเป็นเพื่อนเล่นเลยเดี๋ยวเฮีย
เออว่ะ วันนั้นเราเปิดกัน20 กว่าใบเกียร์เดียว
มา
เราเปิด 5 นาที
ตำนานใบเนี้ย จาก KirosZ นะครับและ น้องคิวและ น้องฉิมทุกคนที่ส่งเข้ามานะครับในซองผ้าป่าซองนี้นะฮะเดี๋ยวมันจะมีมาอีกเรื่อยๆ <laughs> อ่ะ นะครับอย่าไปพูดมากเดี๋ยวแม่ด่าแม่กูอีกสัตว์ปะ
พี่อยากได้ตัวอะไรดีวะพูดลองพูดอ่ะน้อง
โอ้โหเฮี
เฮ้ย
ย
ยังไม่ทันแล้ว
บ๊อบบี้มัวว่ะ
ไอ้เหี้ยโคตรตึงตัวเนี้ย
ไอ้เหี้ย ปวดหัวเลยไอ้สัตว์
ไม่พี่บอกว่าชอบดูนักเตะที่สแตทนี่ไงมันจัดไอพี่เลย 91
คุยไอ้เหี้ยแต่คุยอะไรแล้ว คือกูไม่คิดว่ามันจะมีตัวสตรีนได้ด้วยอ่ะนึกว่ามันมีแต่ตัวเก่าอ่ะ โอ้โหไอ้เหี้ยมึงไม่ควรจะมาเป็นตำนานคุยทางนั้นนะไอ้เหี้ย
ของจริง มันเก่งพี่ลองไปใช้ดูดิ
มึงใช้ปะล่ะไอ้สัตว์
ก็เหี้ยแหละ
อ่ะ